สุดเรียกนายคนนี้มาเป่าแอลกอฮอล์ก็ปกติไม่ยอมง่ายๆครับเมาเ่าเนี่ยโอ้โหมึม่เมาเมาที่ไหนเรานี่หน้าอยผมนี่เหมือนคนเมาไงเราเฮาเป่านายดิโอ้โหโอ้ยไม่ต้องเป่าแล้วครับกระผมว่าไม่เมาขอบคุณกินเหล้ามาอ้โอ่านี่นี่นี่ผมจะบอกให้ฟังนะผมเนี่ยนะไอเหล้ายาปาปิ้งเนี่ยไม่เจอกันนานแล้วไม่เคยสนใจเลยนี่ขณะผมขับรถผ่านป้ายโฆษณาที่โฆษณาเกี่ยวกับแอลกอฮอล์นะผมยังไม่เข้าใกล้เลยยกองห่างเลยครับเฮ้ยแล้วเนี่ยอะไรวะอ๋อ เบียร์กระป๋องแตงไม่เคยใกล้งไงกระป๋องเดียวกระป๋องเดียวตรงไหนเพื่อนผมครับพอม,มันกิน,นป๊มันก็วางทิ้งไว้ที่รถนี่แหละ,ะ,ะไม่ใช่ของผมอ๋อมาทิ้งไว้แถวเนี้ยนะข้าว <ผม S 1> หมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกกระป๋องโอ้โหเรื่องหนอเลยเฮไออ้าวนี่แค่หกกระป๋องเองครับเออที่เบียร์สองแพ็คข้ามรถอีกสองมัดกร้าหนึ่งมัดอ๋อนีอ่หนึ่งลังนี่ในเตืยงมีสองกระป๋องผี่ผมมีสองกระป๋องผมนั่งหมดเลยไออย่างเต่าเลยเต่าเลย ร้อยกว่าไอ้โงยตรงเจริญจับเลยครับหน้าผมลองบีบีขายเปล่าจบมันรับแล้วครับแกแน่มากพบปักขนาดนี้ยังหน้าด้านปฏิเสธไอ้ทุเลศนับรวมๆนี่ก็เยอะกว่าร้านสะดวกซื้ออีกแกเนี่ยข้างหน้าตรงแขนน่ะเบียร์กระป๋องอ่ะเปิดบ่อเจ้าประคุณเอ้ยขึงรังเลยที่ใส่โบวกนันนอกด้คิดว่ามันยัดได้เท่าไหร่อ่ะที่เป็นหลุมเป็นบ่อเน้นๆน่ะเต็มหมดเลยปี๊ดเดียวเป่าขึ้นมาสองร้อย ขอขอบคุณดับตำรวจนฤดนพลรักษาผูา้บังคับมูองานจราจรสนบางรักเจ้าของเรื่องซุกตามรถ